สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พูนทวีพรพานิชเจ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ ก็ขออภัยนะครับพอดีเสียงอาจจะเพี้ยนหน่อยนะ วันนี้คุยกันในเรื่องของ วิเคราะห์ผื่นผิวหนังตอนที่ 50 นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ้าวเฮ้ยตะแคงอ้อ มีเห็นกันบ้างไหมครับผื่นแบบนี้เดี๋ยวใน นี่ ผื่นนะครับเป็นบริเวณที่คอนะอันนี้เป็นของเด็กนะครับนะ แล้วก็มีลักษณะมีน้ำเหลืองที่มันปกคลุมจนกระทั่งมันกรังนะ น้ำเหลืองกรังเป็นสีเหลืองครับบางจุดอาจจะมีหนองด้วยครับ แล้วก็มีสะเก็ดสีขาวปกคลุมนะ มีผื่นเป็นเหมือนสีแดงๆนะครับเรื่อยๆนิดหน่อยไม่ได้แดงอะไรมากครับ อยู่ตรงบริเวณข้อพับคอด้านหน้านี่ ครับ ก็คนไข้ก็จะมีอาการคันเยอะครับแล้วก็ ไปทายามานะครับเป็นยา ปฏิชีวนะนะครับ แล้วก็ผสมสเตียรอยด์ไปด้วยส่วนใหญ่ก็จะซื้อมาจากร้านขายยานั่นเองครับ พอโทนสเตียรอยด์ไปแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดผิวบอบบางจากสเตียรอยด์ ภูมิต้านทานที่ผิวก็ต่ำครับแล้วก็จะเกิดการแพร่กระจายของตัวโรคได้เร็วขึ้น นะโรคมันก็ลามไปมากขึ้นนะครับเป็นโรคของการติดเชื้อนั่นเองนะ โรคนี้เป็นโรคของผิวหนังอักเสบเรื้อรังนั่นเองครับชนิดของเชื้อแบคทีเรียนะเพราะฉะนั้นการรักษาก็คือต้องให้ควบคุมการกินการอยู่ให้ดีครับแล้วก็ ห้ามถูกน้ำเด็ดขาดครับ ให้ทำแผลเป็นแบบดักแด้เนาะใครเคยที่ดูคลิปผมเก่าๆอยู่เดี๋ยวลองย้อนไปฟังดูแล้วกันนะครับว่าทำแผลแบบดักแด้อย่างไรครับคร่าวๆก็คือ ปล่อยให้มัน สะเก็ดปกคลุมไปนั่นแหละนะครับแล้วเดี๋ยวมัน หายแล้วมันก็จะล่อนสะเก็ดออกไปเองนะครับอย่าไปโดนมัน แม้กระทั่งที่เป็นสะเก็ดที่มันจะหลุดอยู่แล้วนะครับปล่อยออกให้มันหลุดไปเอง นะ ก็คือการทำแผลแบบดักแด้นั่นเองแล้วก็ต้องใช้ยาปฏิชีวนะที่เหมาะสมแล้วก็ ให้จนกระทั่งมันยุบเกลี้ยงไป ก่อนที่จะหายขาดนะครับก็คงต้องมีการทดสอบก่อนนะถ้าทดสอบแล้วผ่านถึงจะหยุดยาได้นั่นเองครับอันนี้ก็คือเรื่องของผิวหนังอักเสบเรื้อรังในชนิดของเชื้อแบคทีเรียนั่นเองครับ ก็รักษาไม่น่ายากนะครับถ้าไม่มีโรคแทรกซ้อนอยู่ครับถ้าเกิดว่ามีเชื้ออย่างอื่นแทรกซ้อนอยู่เนี่ย อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาที่นานขึ้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมีเหมือนน้ำลดตอผุดนะเชื้อแบคทีเรียนะครับเป็นน้ำ นะมีเชื้ออื่นๆแทรกซ้อนอยู่ก็เป็นตอนะน้ำมันลดนะเชื้อแบคทีเรียลดลงลดลงลดลงปุ๊บอ้าวตอโผล่ก็คือเป็นลักษณะของอีกเชื้อหนึ่ง นะครับที่มีการติดเชื้อและแทรกซ้อนอยู่เนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะถามว่าเมื่อก่อนเคยเจอไหม ก็เจอครับแต่ว่าหลังๆผมให้รักษา ครอบคลุมไปเลยนะทั้งโรคติดเชื้อในการรักษาผิวหนังอักเสบเรื้อรังนั่นเองนะเพราะฉะนั้นการรักษามันเลย ไวแล้วก็ง่ายขึ้นนั่นเองโดยที่ไม่มียาปฏิชีวนะโดยที่ไม่มียากดภูมิหรือว่าไม่มียาสเตียรอยด์นั่นเองนะครับ คุณไลออนลีโอนะครับบอกว่าผ่านการทดสอบมา2 เดือนแล้วแต่ดันมาแพ้เหงื่อตัวเองซ้ำอีกค่ะอันนี้ต้องตรวจซ้ำอีกทีนะครับว่า เป็นโรคเก่าหรือเปล่าหรือว่าเป็นโรคใหม่นั่นเองครับ เอาละครับไม่มีใครถามอะไรเนาะก็เดี๋ยวทยอยปิดไลฟ์แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเสียงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ก็เป็นวิธีการตอบคำถามใต้คลิปประจำสัปดาห์นั่นเองครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะสำหรับวันนี้นะครับวิเคราะห์ผื่นผิวหนังตอนที่50ก็จบไปแล้วครับใครที่ดูผมอยู่ณปัจจุบันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ วันพรุ่งนี้คุยกันใหม่ตอน สองทุ่มครึ่ง ครับ ใครที่ดูผมอยู่ณปัจจุบันที่เป็นโรคประจำตัวที่ไม่หายขาดครับขอให้ทุกคนทุกท่านหายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั่วทุกคนทุกท่านเถิดนะครับสาธุครับสวัสดีครับ